IXUS สองร้อย ไอ เอสนะครับซึ่งมีความละเอียด
ครับ
สิบสอง ล้านพิกเซล
โอ้โห
นะครับมีซูมถึง ห้า เท่า
ห้าเท่าเลยนะครับ
เหมาะแก่การถ่ายภาพ portrait และก็วิวทิวทัศน์ด้วย
เหมาะกับเมย์มากเลยเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้แต่ใช้งานได้ดีมาก
นะสีม่วง
ใช่ครับ
อ่านะครับแล้วก็เป็นจอสัมผัสด้วยนะครับวิธีง่ายๆในการถ่ายภาพ
อืม
portrait ในภาวะแบบนี้เนี่ยก็คือการถ่ายโดยการใช้ซีนถ่ายภาพคนง่ายๆเลยกล้องตัวนี้เป็นกล้องจอสัมผัสอยู่แล้วแล้วก็สัมผัสที่หน้าจอนะครับ
ครับ พอใช้นิ้วสัมผัสได้เลย
อ่าใช่ครับถ้าปกติเนี่ยเป็นโหมดอื่นเนี่ยเราก็เลือกโหมดที่เป็นรูปหน้าคนก็พร้อมที่จะทำงานละแล้วก็ใช้งานได้แล้วแค่นี้เอง
ครับ แค่นี้ง่ายๆก็สามารถที่จะเก็บภาพได้แล้ว
ใช่แล้วก็กรุณาดูว่าไอ้แฟลชเนี่ยเป็น auto อยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่เป็น
ครับ
auto ก็เปลี่ยนเป็น auto เสียเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราถ่ายภาพย้อนแสงคือเนื่องจากว่าฉากหลังค่อนข้างสว่าง
ครับ
มีท้องฟ้าด้วย
ครับ
บางทีถ่ายไปเนี่ยหน้าอาจจะมืดได้ ทีนี้กล้องเนี่ยพอเราถ่ายบอกเราเราสั่งว่าถ่ายภาพ
อ๋อ
portrait เพราะนั้นมันจะเน้นหน้าคนเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าหน้าคนมัน detect ว่ามันมืดไปมันก็จะเปิดแฟลชอัตโนมัติเลยนะ
อืม ใช่ครับ นานๆครั้งจะเห็นอาจารย์บอกว่าให้ใช้แฟลช auto
อ่า
จะได้รู้แล้วว่า อ๋อ ต้อง portrait แล้วก็ลมเงาขนาดนี้ก็ใช้ auto ได้เลย
เออโอเคเนาะ เออไม่ชอบกล้องอย่างเงี้ยมันใช้ง่ายดี
ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองถ่ายย้อนแสงดูนะครับว่าแฟลชมันจะทำงานไหม
ครับ
เห็นไหมแฟลชแฟลชแฟลชมันทำงานเอง
แฟลชขึ้น
อ่าครับ แฟลชขึ้น
อ่าพอมีฉากหลังเป็นท้องฟ้าเนี่ยนะครับหน้ามันถ้าปกติหน้ามืดแน่นอนนะครับ
ผู้ชายพายเรือยิ้มได้นะครับ ผู้ชายพายเรือไม่ยิ้มเลย โอ้โอ้ไม่แซวดีกว่า ยังไม่ถึงฝั่ง
โอเคเอานะพร้อมแล้วนะ หนึ่งสองสาม
มา
ตรงนั้นยืนได้ไหม
ฉันจะเป็นนางแบบ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลาก